หลังจากฝนตก ปล่อยๆ ในภาคเช้า บรรยากาศก็ดูสดชื่น มีน้ำขังตามแอ่งบ้างเป็นธรรมดา ก็เลยเดินมาดู อุโบสถนี่ทางขึ้น น้ำก็ยังขังอยู่ น้ำยังขังอยู่ ต้นทองอุไรปลูกไว้บางต้นก็ น่าจะไม่รอด น้ำเยอะ จะเดินมาดูพระอุโบสถ มันลื่น ตะไคร่น้ำ จะเดินมาต้องระวัง ยัง อุโบสถยังไม่สำเร็จ ทางขึ้นจะเป็นน้ำ เก็บภาพพระอุโบสถ วัดทองหลางใหญ่ของเรา ตอนเช้า ที่ฝนตก ตอนนี้ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่ บรรยากาศตอนนี้ก็ด้านในก็ดูสะอาดสะอ้านดี มาดูพระ อริยสงฆ์สี่ภาค ก็คือ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ภายในสะอาดไม่มีหญ้า แต่ยัง ไม่แล้วเสร็จ ยังอยู่อีกเยอะที่จะต้อง ซ่อมแซมหรือว่า ทำให้สมบูรณ์ ตรงนี้ก็ทางขึ้นอีกซุ้มหนึ่ง ตรงนี้ก็หลังคาหลุดไปแล้ว ที่มองเห็น หลังคาได้หลุดออกไป พื้นด้านในก็มีแตกบ้าง ยังรอ จตุปัจจัยเพื่อจะมาดำเนินงานต่อ ส่วนรอบข้างก็จะติดแผงโซลาร์เซลล์ เพื่อให้แสงสว่างยามค่ำคืน เพื่อมีงานหรือมี กิจกรรมเวียนเทียน ตะไคร่น้ำก็ถ้าเดินก็ต้องระวังจะมีตะไคร่น้ำ เพราะฝนตก นั่นคือพระอุโบสถภาคเช้า นี่คือด้านหลัง มาดูพระ อริยสงฆ์ รูปที่สองนี่คือ หลวงปู่โตพรหมรังสี เป็นพระอริยสงฆ์สี่ภาค นี่ก็ โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ ทางพื้นลงไปตัดหญ้า สะอาดเรียบร้อย ปลูกต้นไม้ ปลูก อะโวคาโดไว้ไม่รู้จะเหลือกี่ต้นเดี๋ยวรอ ดูหน้านี้ก็พอได้แต่เวลาหน้าแล้งกลัวมันจะตายเพราะดินมันแข็งเดี๋ยวนี้ดินจะกร่อยๆเค็มๆส่วนนี้ซุ้มทางขึ้นด้านทิศตะวันตก หลังคาไม่มีแล้วหลุดไปหมดแล้ว หลังคาไม่มีแล้ว ก็ยัง เหลือจัดงาน พวกกฐินพระป่ามีจตุปัจจัยก็จะมาซ่อมแซมให้ แล้วเสร็จแต่ก็ยังขาดอยู่อีกเยอะ ส่วนนี้คือด้านหลัง มีประติมากรรม มีรูปพระพุทธเจ้า ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรูปนรก ประตูสีก็ลอกแล้วประตูมังกร คิดว่าถ้ามีจตุปัจจัยพร้อมในการบูรณะซ่อมแซม ก็คิดว่าคงจะ ใช้งบอีกหลายตังค์ ด้านนอกที่มองเห็นก็คือศาลาประชาคมหมู่บ้าน ด้านนอก เป็นที่ สาธารณะ ศาลาประชาคมหมู่บ้านจะอยู่ด้านนอก ส่วนพระอริยสงฆ์รูปต่อไปก็คือ ครูบาศรีวิชัย ตั้งไว้สี่ด้าน จะเป็นอุโบสถแบบทางเหนือ สะอาดโยมสะอาดที่ดำๆเนี่ยเป็นตะไคร่ พอหน้าฝนก็จะประมาณเป็นประมาณนี้ เพียงแต่ยังไม่แล้วเสร็จยังไม่ได้ ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต ยังรอเวลารอ โอกาส รอ เวลามาถึง รอบุญ รอศรัทธาจาก ญาติโยม เพื่อจะมาร่วมด้วยช่วยกัน สร้างพระอุโบสถ วัดทองหลางใหญ่ของเราให้แล้วเสร็จด้านนี้ก็หลังคาไปเหมือนกันนะโยมหลังคาหมดแล้ว ข้างๆก็ยังไม่เสร็จดีโยม รอสายทานศรัทธาจากญาติโยม เพื่อจะมาช่วยกัน สร้างกุศล อันยิ่งใหญ่ เพื่อให้พระอุโบสถหลังนี้ ได้แล้วเสร็จตามสมความมุ่งมา่ปรารถนาของศรัทธาญาติโยมชาวบ้านทองหลางใหญ่ ปู่ย่าตายายญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนก็อยาก เห็นพระอุโบสถแล้วเสร็จ อยากฝัง ลูกนิมิตหรือว่าปิดทอง ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนั่นเองแต่ตอนนี้ก็ยัง ขาดปัจจัยอยู่ เยอะเหมือนกันเนี่ยคุณโยม พระ อริยสงฆ์รูปต่อไปก็คือ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์สี่ภาค ที่พวกเราชาวพุทธ รู้จัก ดี ตอนนี้กลางคืนไม่มืดแล้วเพราะมี ได้รับอานิสงส์ จากศรัทธาญาติโยม ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ถวาย สิบกว่าหลอด สิบกว่าดวง วันนี้ด้านหน้าโยม ยังไม่แล้วเสร็จดี สาธุขอเจริญพรขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร